ธที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้พี่เจ๊ยก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องที่ตรงกับหัวข้อเลยก็คือ เลิกคบไปแล้วเหมือนกันนะคะสำหรับเพื่อนที่สนิทมากๆที่เคยมีมานะคะ เออพี่เจ๊ยเนี่ยเป็นคนที่มีเพื่อนน้อยนะ ตั้งแต่สมัยเรียนชั้นประถมแล้วล่ะ จะเป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่ ตอนเรียนประถมก็ เอ่อ ก็คบอยู่กับเพื่อนคนหนึ่งนะคะ เขาก็อยู่แถวแถว เอ่อ หมู่บ้านในบริเวณหนองใหญ่นั่นแหละค่ะ แต่พี่เจ๊ยก็อยู่ห่างจากเขาก็เป็นกิโลเหมือนกัน แต่ก็ไม่ถือว่าไกลกันมาก ก็สามารถขี่จักรยานไปหาเขาได้ เพื่อนคนนี้ก็คบมานานหลายปีเหมือนกันค่ะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้คบเขาแล้ว เอาเพื่อนคนแรกคนนี้ก่อน เพราะว่าเนื่องจากว่า เออ พอตอนหลังๆมาเนี่ย คือเวลาออกไปไหนเนี่ย ตอนเจอกันหลังจากที่ต่างคนก็ต่างเรียนจบแยกย้ายไปทำงานแล้วเนี่ยนะคะ เออ แล้วก็ <coughs> แยกย้ายไปทำงานเสร็จก็ พี่เจ๊ยก็ เออ เวลาไปนัดไปเจอกันอย่างเงี้ย เจอเขาอันนี้เป็นเพื่อนผู้หญิงหมดเลยนะคะ พี่เจ๊ยจะไม่ได้คบเพื่อนผู้ชายเป็นเพื่อนสนิท พี่เจ๊ยมีแต่เพื่อนผู้หญิง แต่ว่าน้อยมาก ที่สนิทที่สุดก็มีแค่สองคนเนี่ยแหละค่ะ พูดถึงคนแรกก่อน แล้วทำไมถึงได้เลิกคบเขาไปนะคะ อ่า เวลาไปกินอาหารไปกินข้างนอก สมมุติไปเจอกันที่ห้างอย่างเงี้ย พี่เจ๊ยก็จะเป็นคนเลี้ยงเขานะคะ ส่วนใหญ่พี่เจ๊ยจะเลี้ยงเขาเลยนั่นแหละนะคะ ตรงนี้ก็บอกเลยว่านิสัยส่วนตัวของพี่เจ๊ยเนี่ยก็จะเป็นคนที่จริงใจมากเลยนะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาคิดอะไรแบบไหนยังไงนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าใส่ร้ายเพื่อนกันมากไปหรือเปล่า เพื่อนคนแรกเนี้ยเขาแต่งงานเขาก็แต่งสองหนอ่ะ แต่งสองหนก็ไปทั้งสองหน ก็มีของขวัญอะไรไปให้ด้วยอ่ะ พอเขาแต่งงานพอหลังจากนั้นเขาก็มีลูกนะคะ พอมีลูกก็เหมือนแบบว่าเขาก็ เออเขากับสามีก็ต้องช่วยกันทำมาหากินเลี้ยงลูกอ่ะ แต่ทีนี้เนี่ย พอทำมาหากินเลี้ยงลูก เศรษฐกิจหลังๆมาก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่ามันไม่ค่อยดี ตรงเนี้ยเราก็เข้าใจเพื่อนอยู่ แล้วเขาเคยขอยืมเงินพี่เจ๊ย ตอนนั้นที่เขาขอยืมเนี่ยเรื่องมันย้อนไปน่าจะเกือบสิบ สิบกว่าปีแล้วล่ะค่ะ แล้วก็เขาขอยืม สามพัน นะคะ ตอนนั้นน่ะ แล้วก็พี่เจ๊ยก็ตอนนั้นก็ เอ๊ะทำงานอยู่ไหมไม่มั่นใจ น่าจะยังทำงานอยู่ นะคะทำงานโรงแรมอยู่เนี่ย แต่ทีนี้ พี่เจ้ยเห็นว่าบางทีการยืมเงินเนี่ยมันทำให้เสียเพื่อน แล้วตอนนั้นเราก็ไม่ได้มีเงินเดือนอะไรที่มากมายนะคะพี่เจ้ยก็เลยปฏิเสธเขาไปนะคะสำหรับเพื่อนคนนี้แล้วก็ พอหลังจากปฏิเสธเขาไปไม่ให้เขายืมเงินพี่เจ้ยก็เลยไม่ได้ติดต่อเขาอีกเลยเขาก็ไม่ได้ติดต่อพี่เจ้ยมาอีกเลยนะคะ ต่อมาก็เป็นเพื่อนคนที่สองคนนี้ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันก็สนิทกันมากเหมือนกันสนิทกันตั้งแต่ คนแรกเนี่ยสนิทกันตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงม.ต้นนะคะแล้วหลังจากนั้นก็คุยกันบ้างประปรายจนถึงกระทั่งแบบทำงานแยกย้ายกันไปต่างคนก็ต่างมีแฟนมีครอบครัวกันไปนะคะะมาถึงคนที่สองที่เลิกคบไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะเพื่อนคนนี้ก็เป็นผู้หญิง รู้จักกันตั้งแต่มัธยมปลาย นะคะขึ้นม สี่ ม ห้า ม หก รู้จักกันจนกระทั่งเรียนมหาลัยแยกย้ายกันไป นะคะ จนทำการทำงานก็กลับมาเจอกันอีกมีสังสรรค์กันบ้าง นะตอนเป็นเด็ก สมัยก่อนพี่เจ้ยก็เป็นคนจนนะ ต้องขออนุญาตใช้คำว่าพี่เจ้ยก็ต้องเป็นเออไม่ใช่พี่เจ้ยเคยเป็นคนจนนะคะ แล้วก็ครอบครัวเขาคุณแม่เขาเวลาไปไหนอย่างเนี้ย เออหรือว่าไปทานอะไรอย่างแต่ก่อนไปทาน เค เอฟ ซี อ่ะเขาก็จะมารับพี่เจ้ยที่บ้านนะคะ เออมีอะไรก็ช่วยเหลือกันอ่ะเขาก็ดูเมตตาพี่เจ้ยดีเพราะว่าตอนนั้นพี่เจ้ยก็ยังไม่มีอะไรนะคะพี่เจ้ยก็เป็นเด็กยากจนบ้านจนๆคนนึงอ่ะพอต่อมาอ่ะต่างคนก็ต่างแยกย้ายมีแฟนกันไปก็ยังมีการติดต่อกันบ้างประปรายนะคะ แล้วทีนี้เนี่ย ก็อย่างที่บอกอีกจะหาว่าพี่เจ้ย พูดอยู่ข้างเดียว มันก็ไม่ไม่ใช่แบบนั้นนะคะเพราะพี่เจ้ยพูดเนี่ยเป็นข้อมูลที่เป็นความจริง นะเดี๋ยวเพื่อนๆบอกฟังจากพี่เจ้ยอย่างเดียวพี่ เออไม่ได้ฟังจากพี่คนนั้นเขาเลยแต่สิ่งที่พี่เจ้ยจะมาพูดเนี่ยมันก็จะเป็นข้อคิดมันก็จะเป็นคล้ายๆกับข่าวที่เขาออกเนี่ยแหละค่ะนะคะที่มีปัญหากันนี่แหละก็คือเรื่องเงินนี่แหละค่ะซึ่งไม่เข้าใครออกใครเลยนะคะพี่เจ้ยเล่าแบบย่อๆไปเลยเพื่อนคนนี้เพื่อนคนที่สองที่เป็นผู้หญิงอีกเหมือนกันเนี่ย นะคะ เอ่อหลังจากนั้นพอแยกย้ายกันไปพี่เจ้ยทำงานเขาก็ทำงานอ่ ต่อมา อ่ะเขาก็มีแบบเหมือนขายสินค้าเป็นเครื่องสำอางอะไรพวกอย่างเงี้ยคล้ายๆแบบเอ่อพวกสินค้าแชร์ลูกโซ่น่ะเขาก็มาเอาให้พี่เจ๊ยเป็นสมาชิก อ่าพี่เจ๊ยก็เป็นสมาชิกนะคะกับเขา อ่าพอมีน้ำมันมะพร้าว พอเขาขายน้ำมันมะพร้าวพี่เจ๊ยก็ช่วยซื้ออีกอ่าเขาเคี่ยวเองคั่วเองอ่าด้วยความเกรงใจเพื่อนเพราะว่าเด็กๆเขาก็ดีกับเราอะนะอ่า ก็อยากช่วยเพื่อนนะคะอยากตอบแทนเพื่อน อ่ะแล้วทีนี้ พออยากตอบแทนเออ อ๋อขออนุญาตทักทายทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์สดของพี่เจ๊ยวันนี้นะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะอ่ะต่อเลยค่ะ เพื่อนคนนี้นะคะพอต่อมาเนี่ย พอเขาเขาก็ทำงานออกจากงานบ้างเดี๋ยวได้งานใหม่อ่ะเดี๋ยวทำตรงนั้นตรงนี้ก็คือเขาจะเป็นคนที่จะ แบบว่าเขาจะเปลี่ยนงานบ่อยอ่ะต่อมาเขาก็ขายของอ่ะชวนพี่เจ๊ยไปทำ เอ่อเป็นเหมือนสมาชิกกับเขาเป็นแชร์ลูกโซ่เป็นประมาณเพื่อพวกเครื่องสำอางอะไรแบบเนี้ยนะคะพี่เจ๊ยก็สมัครไปแต่ก็ยังไม่ทันขายได้หรอกเพราะว่าพี่เจ๊ยไม่ชอบขายของนะคะพี่เจ๊ยไม่ถนัด แล้ว พอต่อมาอ่ะน้ำมันมะพร้าวคั่วเองก็เอามาขายให้พี่เจ๊ยอ่ะ มีไอ้นู่นไอ้นี่เครื่องสำอางอะไรก็เอามาขายให้พี่เจ้ยเอามาให้พี่เจ้ยเป็นสมาชิกอ่ะพี่เจ้ยก็ช่วยเขาไปนะคะเพราะว่าอยากตอบแทนที่เขากับคุณแม่เขาแล้วก็คุณพ่อเขาก็ดีนะคะคุณพ่อเขาเป็นอาจารย์ด้วยนะคะ อ่าคุณแม่แต่ก่อนเขาก็เคยขายทัพเปอร์แวร์แต่ตอนตอนนี้เลิกขายไปนานแล้วค่ะก็เหมือนก็คือช่วยเหลือเกื้อกูลกันมานะ แต่ทีนี้มัน มันเป็นเป็นยังไงถึงได้คบกับเพื่อนคนนี้ถึงได้เลิกคบไม่ใช่ค่ะคบแล้ว <laughs> แล้วก็เลิกคบมันก็เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองแล้วก็เรื่องที่เขาเอาของมาขายให้พี่เจ๊ยด้วย พี่เพื่อนก็เคยยืมเงินนะเพื่อนคนนี้ยืมเป็นหลักพันเหมือนกันแต่ก็ใช้คืนไปเรียบร้อยแล้วอ่ะนะคะ เอาเรามาพูดกันเลยเดี๋ยวจะหาว่ามาว่าแต่เพื่อนให้ฟัง สรุปเลยว่าเพื่อนคนนี้พอต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เขาได้เอาเห็ดหลินจือที่บรรจุเป็นแคปซูลนะคะ เป็นขวดขวดน่ะเอามาขายให้พี่เจ๊ยและให้พี่เจ๊ยสมัครเป็นสมาชิกด้วยพี่เจ๊ยก็สมัครอะไรเรียบร้อยก็กินของเขา นะคะแต่นี่ขออนุญาตไม่บอกยี่ห้อก็แล้วกันเขามีปัญหาอยู่หลายยี่ห้อนี้ไม่แน่อาจจะโดนจับไปหมดแล้วก็ได้เออ <laughs> นะคะ ก็ เออเป็นเห็ดหลินจือที่บรรจุเป็นแคปซูลใส่ขวดมาเอามาขายให้พี่เจ้ย พี่เจ้ยก็กินทีแรกก็ดูเหมือน เหมือนมันจะโอเค แต่กินแล้วเนี่ยบอกเลยเห็ดหลินจือ กินแล้วเนี่ยจะปัสสาวะบ่อยนะคะ ตัวเพื่อนเองที่เขากินเขาก็เป็นเหมือนกัน จะเข้าห้องน้ำบ่อย ปัสสาวะบ่อยนะคะ แล้วก็พอกินต่อมาเนี่ย เราต้องยาเราต้องเท้าความด้วยเห็ดนี่ด้วย แล้วก็อาจจะเป็นที่พี่เจ้ยเนี่ยกินน้ำสมุนไพรที่ว่าผสมพวกเห็ดพวกอะไรที่ผสมในซุปไก่เอยอะไรเอยอย่างเงี้ย กินเป็นแบบขวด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 กินสะสมมา แล้วก็ต่อมาก็มากินเห็ดหลินจือที่เขาเอามาขายเนี่ย แล้วมันก็เลยทำให้พี่เจ้ยเนี่ยผื่นขึ้นทั้งหลังเลยค่ะ แล้วก็ที่แขนที่ขานะคะ แล้วก็พอบอกกับเขาว่าเรากินแล้วเราแพ้ เขาก็ไม่ได้รับผิดชอบอะไรให้พี่เจ้ยเลยนะคะ แถมเขาต่อว่าพี่เจ้ยด้วยคุณแม่เขาด้วยนะคะ เขาว่าเขาก็พูดแรงหลายอย่าง แต่ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ เขาเคยบอกว่าก็เจ้ยกินแล้วเจ้ยก็ยังไม่ตาย ให้เจ้ยกินต่อไป แต่พี่เจ้ยตัดสินใจเลิกกินเลย พี่เจ้ยรู้สึกจะกินอยู่หลายเดือนเหมือนกันค่ะ หลายเดือนอยู่ แล้วมันก็แพ้ไปหมดเลย แล้ว แล้วอย่างที่เคยบอกไปว่าพี่เจ้ยก็กลายเป็นโรคผิวหนังอักเสบ เนี่ยตอนนี้ที่ขาเนี่ยก็ดีขึ้นแล้วหายเกือบหมดแล้ว แต่มันก็ยังมีขึ้นมาบ้างเล็กๆน้อยๆ มันก็จะเป็นหนังแบบแข็งๆหนาๆนะคะ เขาเรียกว่าโรคผิวหนังอักเสบ แล้วที่เท้าเนี่ยก็ยังไม่หายเลยค่ะ ยังไม่หายดี มันจะเป็นแบบสักๆคันๆ หนังแข็งๆนะคะ พี่เจ้ยก็เลยตัดสินใจเลิกคบเขาไปเลยค่ะนะคะ เพื่อนคนนี้นะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องผลประโยชน์แบบเงินเงินทองทอง พี่เจ้ยเลิกคบเขา เพราะพี่เจ้ยมองว่าเขาไม่จริงใจกับเรา เหมือนที่เราจริงใจกับเขานะคะ พี่เจ้ยมองอย่างนี้เลย คือเหมือนกับว่ามีของอะไรมาขายก็จะมาขายให้พี่เจ้ย พี่เจ้ยอะไรก็เจ้ยช่วยซื้อ ช่วยซื้อหน่อย เจ้ยก็ช่วยซื้อไปแล้ว แล้วปรากฏว่าพอผลกระทบเกิดกับพี่เจ้ย พี่เจ้ยกินแล้วแพ้ เขาไม่รับผิดชอบอะไรให้พี่เจ้ยเลยนะคะ อะไรก็ไม่ได้เลย แถมได้แต่คำด่ากลับมาค่ะ พี่เจ้ยก็เลยตัดสินใจเลิกคบเขาไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ นี่ก็ หกแปด ก็เกือบ หก ปีแล้ว แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกับเพื่อนคนนี้อีกเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็นะคะ เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยบอกเลยว่ามันทำให้เสียเพื่อน แล้วคบกับเพื่อนคนนี้มาก็เกือบ ยี่สิบแปด ปีเลยนะคะ ค่ะ ก็จะคล้ายๆกับ เรื่องข่าวที่เขาออกเนี่ยแหละค่ะนะคะ เพื่อนกันนะ ไม่น่าทำกันเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปถ้าพี่เจ๊ยมีอะไรที่จะมาเล่าให้ฟังอีกมาแชร์ให้ฟังนะคะ เดี๋ยวพี่เจ๊ยจะมาใหม่นะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาชมไลฟ์สดของพี่เจ๊ยนะคะนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ